สวัสดีค่ะ พบกับเจนี่นะคะ ที่ช่อง JanyGoRound ค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมากินปิ้งย่างกันนะ วันนี้ก็พามาที่ Dream ค่ะ Yakiniku นะคะ ก็วันนี้เป็นร้านบุฟเฟ่ปิ้งย่างนะคะ ที่เปิดใหม่นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม ระดับนะคะ คือระดับแรกเป็น Silver นะคะซึ่งซึ่งอันเนี้ยจะเน้นหมูนะคะ ส่วนโกก็จะเป็นทะเลนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นพรีเมียมนี่คือเน้นเนื้อ แต่วันนี้เราจะมากินในส่วนที่เป็นพรีเมียมนะคะ เพราะว่า ระดับเราแล้วเนาะมันจะต้องบอกว่ามีเนื้อด้วย เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆเข้าไปข้างในนะคะ ตามมาเลยค่ะ ร้านนี้นะคะอยู่ใกล้ๆกับร้านดีมชาบูค่ะ อ๋อเปิดก่อน อันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อเลือกโต๊ะก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวเราไปเลือกโต๊ะก่อนเนาะ ไหนดีอ่ะ อันนี้ก็เป็นเมนูของทางร้านนะคะ นี่เลยค่ะ ก็เมนูตรงนี้ก็จะคล้ายๆกับข้างหน้าที่เราเห็นเมื่อกี้นะคะ ก็เดี๋ยวอันนี้นะคะ คือ คิว อาร์ code อ่ะเขาจะแยกมาว่าเรากินบุฟเฟ่ในราคาเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้เราสั่งมาเป็นของหมวดพรีเมียมเนาะ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน มาถึงที่นี่นะคะ เขาก็จะเสิร์ฟน้ำจิ้มให้สองอันนะคะ ก็คือเป็นน้ำจิ้มแบบว่าสีดำนะคะ แล้วก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด ส่วนน้ำจิ้มอื่นๆอย่างเงี้ยเขาบอกว่าให้สแกนเอา แล้วก็สามารถเลือกสั่งได้เลย ขึ้นมาก็จะเป็นหน้าจอเมนูแบบนี้นะ ก็จะมีเนื้อ มีอะไร เห็นไหมคะ เออก็จะเป็นหน้าจอให้เลือกนะคะ ก็จะแบ่งเป็นหมวดต่างๆนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะสั่งทุกหมวดแหละ นี่เราจะสั่งเป็นเนื้อท้อง ยู เอส เอ นะคะ แล้วก็จะเป็นวากิวค่ะ สั่งเป็นสามชั้นนะคะ สามชั้นแล้วก็เบคอนค่ะ ที่นี่เขาจะมีแบบว่าเบคอนพันเห็ดเข็มทองนะ เดี๋ยวเราลองดู เมนูอื่นก็มีหลากหลายมากเลยอ่ะ คือมาที่นี่รู้สึกว้าวมากเลยนะ เขาจะแบ่งแบบว่าหมวดเมนูได้ดีมากเลยว่าเป็นเนื้อ เป็นของทานเล่น เป็นซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบมากอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราสั่งบ้าง เป็นปลาหมึกกระดองนะคะ เป็นหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ กุ้งเด้งอันนี้เราชอบเราสั่งเยอะหน่อย ค่ะ แล้วก็กุ้งแม่น้ำ มีหอยเชลล์ถ้าเพื่อนๆชอบแบบว่าเนยกระเทียมที่นี่เขาจะมีแบบเป็นหอยลายเนยกระเทียมนะคะ มาเสิร์ฟพร้อมในฟอยล์ด้วย มีหมึกกรอบค่ะ แล้วก็มีหอยเชลล์ที่แบบว่าข้างบนมีชีสก็มีเหมือนกัน มีข้าวให้เลือกนะคะ ก็คือจะมีข้าวสวย ข้าวกระเทียมนะคะ แล้วก็มีที่เป็นข้าวยำก็มี แล้วก็มีซุปมิโซะด้วย เราสั่งซุปมิโซะมา ในหมวดที่เป็นหมวดผักนะคะ เราสั่งผักใบเขียวมาค่ะ แล้วก็ข้าวโพด ซึ่งที่นี่อ่ะในหมวดผักอ่ะ ก็จะมีฟักทองด้วย มีหอมหัวใหญ่ มีกระเทียมนะคะ มีกระเจี๊ยบ มีเห็ดออรินจิด้วยค่ะ โอเค ที่นี่ก็ยังมีเป็นพวกสลัดรวมแล้วก็ปูอัดด้วย ของทานเล่นเยอะมากนะ คือเราเคยพาน้องพอมาแล้ว น้องพอเขาชอบมากเลย ไอตัวที่เป็นแบบว่า อ่า corn dog อะค่ะ corn dog ที่นี่น่าทานมาก แล้วก็ในส่วนที่เป็นของเกี๊ยวซ่าทาโกยากินี่ก็โห อร่อยเลยแหละที่เนี่ย ถ้าเด็กๆมาต้องชอบกุ้งเทมปุระแน่นอน เพราะว่ากุ้งเทมปุระที่นี่อร่อย แล้วก็แบบตัวใหญ่มาก ยำสาหร่ายญี่ปุ่น กิมจิอ่ะแล้วสั่งกิมจิมายำสาหร่ายญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ถั่วแระก็มีนะ กุ้ยช่ายผัด แต่ว่าถ้าเป็นในหมวดที่เป็นของพวกบิงซูอ่ะ คือเขาว่าจะจำกัดนะคะว่าหนึ่งคนต่อหนึ่งถ้วยเท่านั้น แต่ว่าถ้าเป็นไอศครีมหรือว่าน้ำอื่นๆเงี้ยเขาไม่จำกัดเลย แล้วก็อันเนี้ยเจนนี่ก็สั่งเดี๋ยวให้ดู เจนนี่เห็นมาเจนนี่สั่งชาชานมสองแก้ว เพราะว่าเคยมาทานที่นี่แล้วอร่อยมาก ชานมอร่อยสุดๆ เจนนี่ลืมแจ้งไปว่าเขาอ่ะให้ทานได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีหรือ สอง ชั่วโมงกันนะคะ ตัวนี้นะคะ เมื่อกี้แอบไปเห็นมาคืออันนี้เพื่อนๆน่าจะเดากันถูกแหละก็คือที่คลุมหัวเนาะซึ่งเจนนี่ไม่ได้ใช้หรอกแต่ว่าถ้าเพื่อนๆนะคะ มาแล้วก็กลัวแบบว่าผมมันมีกลิ่นใช่ไหมคะเพื่อนๆก็สามารถใช้อันเนี้ยค่ะคลุมศีรษะได้เลย อันนี้นะคะใช้งานง่ายมากเลย ก็คือดึงมันขึ้นมา นี่ปึ๊บใส่ได้เลย ใส่อย่างนี้ <laughs> ตลกวะไม่เนอะสำหรับแบบว่าคนที่เพิ่งทำผมมาไงก็แบบว่าไม่อยากให้มีกลิ่น แต่ว่าอันนี้วันนี้เจนนี่ไม่ได้ใช้ เก็บค่ะ <laughs> อันนี้นะคะเป็นที่เราสั่งมาละ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นในตัวของเบคอนค่ะ อันนี้น่าทานมาก อันนี้คือเห็ดเข็มทองนะคะ พันเบคอนนะคะ แต่เราเป็นคนชอบทานเบคอนไงเราก็เลยมีเบคอนสั่งแยกมา ส่วนเนื้อนี่ให้ดูหน้าตาเนื้อเลย หน้าตาเนื้อนี่ไงสั่งมาสองอัน โอ้โห เห็นปะเห็นมันมันปะนี่ เดี๋ยวดูจานนี้ดีกว่า มันเยอะว้าใครชอบแบบว่าเนื้อแล้วใส่มันนะต้องไม่พลาด อันนี้เป็นหมูสามชั้น ใหญ่ปะใหญ่ปะใหญ่กว่าตะเกียบฉันอีกอ่ะ อ่ะเราลองทานกัน อันนี้เราสามารถนำมันขึ้นได้ใช่ไหมโอ้ไฟแรงมากเลย ถ้าแบบว่าเพื่อนๆย่างไปนะคะ เรารู้สึกแบบว่าเออไฟมันอ่อนนะคะ ก็สามารถแจ้งน้องได้เลย ที่นี่เขาจะมีบริการแบบว่าเปลี่ยนถ่านให้เพื่อนๆนะคะ นี่เราเริ่มแล้วนะ เริ่มแบบย่างไปเรื่อยๆแล้วอ่าเริ่มสุกแล้ว เริ่มสุกแล้ว ขอบคุณครับ ว้าวกลิ่นหอมมากเลยค่ะ อันนี้เป็นของกินเล่นนะคะ ก็จะมีทาโกยากิ
ดูดควันขึ้น
มันดูดอยู่มันดูดอยู่ <laughs> โอเค
ดูดควันขึ้นเลยเนี่ย
ใช่ใช่สังเกตเด็กมันดูดขึ้นเลยที่นี่จะไม่ค่อยมีกลิ่นนะคะคือเข้ามานี่แทบจะไม่ได้กลิ่นเลยแล้วก็เขาค่อนข้างที่จะใส่ใจแบบ ลูกค้ามากนะถึงขนาดมีหมวกเลยแหละ ว้าวหอมมากเลยอ่ะกลิ่นหอมมากอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นกันที่เจนนี่สั่งมีอะไรบ้างนะเราแบบนี่ก่อน นี่ค่ะ อันนี้เราใส่หอยเลยนะ ใหญ่มาก นี่ค่ะนี่เป็นชาเย็น ค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็ที่บอกว่าอันนี้อร่อยจริงๆคือ เป็นชาเย็นของสูตรของทางร้านนี้นะคะรสชาติแบบว่าไม่หวานแล้วก็แบบกลิ่นหอมของชานี่คือชัดมากเด็ดมาก เราอะมากินร้านเนี้ยครั้งที่สองแล้วนะก็ คิดว่าถ้ามาครั้งเนี้ยต้องไม่พลาดเมนูนี้เลย อร่อยมากชื่นใจมาก ชอบค่ะ เกี๊ยวซ่านี่เขาเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มตัวนี้ด้วยค่ะ นี่เป็นน้ำจิ้มของเกี๊ยวซ่านะคะ ถ้าถัดมา ตอนนี้เรามาเสิร์ฟกันรัวๆแล้วแหละ ของที่สั่งมานี่เป็นหน้าตาของหอยเชลล์นะคะแต่ว่าหอยเชลล์มันก็จะมีสองแบบนะอันอันที่แบบว่ามีชีสข้างบนกับไม่มีชีสข้างบนนะคะซึ่งเราเอาแบบไม่มีชีสข้างบนอุ๊ยเราลืมดูในนี้สุกกันหมดแล้วอะ อ่ะเดี๋ยวเอาไว้พักตรงนี้ก่อนละกัน อ๋ออันนี้เป็นแบบชีสค่ะเดี๋ยวให้เรียงดูเลยเนาะว่ามันต่างกันยังไงอันนี้เป็นชีสนะคะนี่ชีสอยู่ด้านบน เพื่อนนี่ ชอบชีสนี่คือน่าจะต้องแบบว่าว้าว อันนี้เป็นหน้าตาถั่วแระค่ะใหญ่มากใหญ่มาก ปกติถั่วแระถ้าแบบว่า อันนี้เป็นกุ้งแม่น้ำนะคะแต่ว่าเราสั่งมานิดเดียว เราชอบกินเป็นกุ้งเด้งมากกว่า เราขอเคลียร์ก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆทายที่ว่าอันนี้คืออะไร อันนี้คือกุ้ยช่ายผัดนะคะเป็นกุ้ยช่ายผัด ก็มาตัดเลี่ยนกันแล้วก็จะมีผักสดมาให้นี่ผักใบเขียวค่ะ ที่เราว่าเราจะมากินด้วยกันนะคะก็จะมีกระเทียม นี่นะคะกระเทียมแล้วก็มีเห็ดออรินจิค่ะมีกระเจี๊ยบค่ะซึ่งกระเจี๊ยบหาทานยากนะคะ แล้วก็มีตัวที่เป็นของข้าวโพด เนาะ ก็ตอนนี้นะคะเจนนี่ก็ได้ปิ้งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราลองมากินตัวน้ำจิ้มที่เป็นของน้ำจิ้มซอสเกาหลีดูก่อนนะคะ ว้าว อันนี้เป็นเนื้อนะคะ อืม ตัวเนื้ออร่อย เนื้อที่นี่ละลายในปากอร่อยมากอันนี้เป็นหมูสามชั้นนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูหมูสามชั้นบ้าง แต่คราวนี้เราจะลองเป็นน้ำจิ้มอันนี้ดูน้ำจิ้มสุกี้นะ อืม อร่อยมาก มีความมันของหมูที่เป็นตัวแบบว่า มันหมูอะค่ะ อืม อร่อยมาก กุ้งเด้งมาก ที่นี่นะคะ สาย Yakiniku ต้องชอบมากๆแน่เลยเพราะว่าวันนี้เจนนี่อ่ะพาเพื่อนมากินก็เพราะว่าเจนนี่เคยมาทานแล้วรอบแรกแล้วมันอร่อยมากจริงๆถึงได้แบบว่าวันนี้กลับมารีวิวอีกครั้งหนึ่ง ด้วยแบบว่า วัตถุดิบของเขาที่สดอร่อยนะคะแล้วก็ กินได้ถึงสองชั่วโมงกันเลยทีเดียววันนี้เจนนี่ก็เลยพาเพื่อนๆมานะคะ เพื่อนๆคะถ้ามีโอกาสมาจังหวัดจันทบุรีนะคะเราอยากกินแบบว่าบุฟเฟ่ Yakiniku นะคะอยากฝากร้านนี้กับเพื่อนๆเลยค่ะร้าน Dream Yakiniku นะคะเพื่อนๆต้องชอบนะคะใน เมนูอาหารแล้วก็รสชาติของที่นี่นะคะวันนี้เจนนี่ขออนุญาตทานไปเรื่อยๆก่อนนะคะเพราะว่าที่นี่นะคะอาหารหลากหลายจริงๆเมนู วันนี้เจนนี่ก็ขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ